สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะสำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมา ชมความงามของไม้ในสกุล ดราแคนน่า Angustifolia สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ มีทรงต้นฟอร์มสวยโดดเด่น ดราแคนน่ามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ในสกุลเดียวกันกับ Song of Jamaica Song of India แล้วก็ไม้ในสกุล วาสนา เป็นไม้ในสกุลเดียวกัน แต่ว่า Angustifolia ต้นนี้นะคะ สวยงาม โดดเด่นตรงที่ทรงต้นของเขา จะแตกกิ่งก้านสาขารูปทรงออกมา สวยแปลกตา ที่นี่นะคะนิยมปลูกเป็นไม้ประดับ เห็นกันอยู่หลากหลายทั่วไป ชอบมากนะคะ ดูทรงต้นของเขานะคะ โน้มเอียงออกไป ต้นนี้ปลูกกลางแจ้งรับแดด 100% เลยนะคะ รัฐ นิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะดูนะคะ ดูลักษณะลำต้นของเขา คล้ายกันเลยค่ะกับ Song of India Song of Jamaica แล้วก็ดราแคนน่ามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีใบด่างอีกเยอะ แต่ว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกเลี้ยงง่าย ความงามของเขาความโดดเด่นของเขาดราแคนน่าก็คือ มีใบที่ขึ้นกระจุก หนาๆแบบนี้นะคะที่ปลายยอด แล้วก็ ใบที่อยู่ข้างๆที่อยู่ข้างล่างลำต้นของเขาเวลาเขาทิ้งใบ ลำต้นก็ มีความน่ามอง ต้องเรียกว่าอย่างนั้นเลยนะคะเป็นทรงพุ่มที่สวยงามเลยทีเดียวโดดเด่นมากค่ะปลูกเป็นไม้ประธานสวนได้เลยนะคะ สวยงามมากๆท่านที่ชอบไม้ประดับที่โชว์ใบสวยๆ ไม่ค่อยทิ้งใบนะคะนานๆเขาจะได้ทิ้งใบข้างล่างนะคะ เป็นไม้ที่โตช้าอยู่เหมือนกันแต่ว่าเลี้ยงดูง่ายหลังจากที่ปลูก ลงดินแล้วพอเขาตั้งตัวได้ แทบจะไม่ต้องรดน้ำเขาก็โตได้นะคะแต่ว่าถ้าเราดูแลเขาเนาะ แต่ว่าเขาไม่ต้องการน้ำมากนะคะเพื่อนๆค่ะ เราดูแลเขาเขาก็งามเร็ว เขาจะแตกยอดอ่อนแตกกิ่งออกมาจาก ข้างลำต้นของเขานะคะเพื่อนๆคะ ตรงที่เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาข้างลำต้นก็สวยน่ามองเลยนะคะ ใบขึ้นเป็นกระจุกเลย ความมีเสน่ห์ของดราแคนน่า ลักษณะใบลักษณะ การออกใบการให้ใบคล้ายๆกันเลยนะคะคือเป็นกระจุกอยู่ที่ปลายยอด ยิ่งต้นโตๆยิ่งต้นที่มีอายุมากนะคะเพื่อนๆคะเขาก็จะมีใบเหมือนซองออฟเลย ปลูกเป็นไม้ประดับโชว์ใบแล้วก็เป็นทรงพุ่ม สายพันธุ์นี้ถ้าปลูกลงกระถางก็สามารถวางเป็นไม้ประดับในอาคารได้นะคะ เขาอยู่ได้ทั้งร่มลำไรแล้วก็ รับแดดเต็มวัน ปลูกเป็นไม้กระถางเป็นไม้ฟอกอากาศฟอร์มสวยๆวางประดับในอาคารได้อย่างสวยหรูเลยนะคะ เป็นไม้ที่โตช้าก็กว่าเขาจะโตนะคะเพื่อนๆคะ ปลูกเป็นไม้ประดับทั้งในกระถางแล้วก็ปลูกลงดิน ปลูกเป็น ไม้ประธานสวนได้เลยยิ่งอายุมากยิ่งงามยิ่งสวยเด่น ลักษณะทรงต้นของเขานะคะ ยิ่งอายุมากยิ่งงามยิ่งสวย เขาแตกกิ่งก้านสาขาไปแบบบางกิ่งก็ตรงบางกิ่ง ก็ โค้งงอ แล้วก็ลักษณะใบของเขาสวยเด่น เป็นกระจุกอยู่เรือนยอด สวยงามสุดยอดเลยนะคะ เห็นต้นไม้สวยๆก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะที่บ้านเราก็มีนะคะสายพันธุ์นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆสวยเหลือเกินดราแคนน่า แต่ละสายพันธุ์ก็สวยโดดเด่นแตกต่างกันออกไปนะคะ ที่เป็นสายพันธุ์ใบด่างก็สวยไปคนละแบบแต่ว่าสายพันธุ์นี้เขาแตกกิ่งก้านสาขาได้ดูสวยงามมีเสน่ห์ก็เลยเป็นที่นิยม ปลูกกัน เยอะมากความสูงของต้นนี้นะคะก็จะประมาณ 3 เมตร กำลังงามเลยนะคะฟอร์มกำลังงามเลย ส่วนมากที่เห็นก็จะความสูงก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆคะประมาณ3 เมตร2 เมตร3 เมตรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฟอร์มสวยๆแบบนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ